สอง หนึ่ง ศูนย์ อัปเดตเรียบร้อย อยู่ไหน โอเค กว่าจะเข้ามาได้นะ คือไม่รู้นะครับว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ อยู่ดีๆ Roblox ก็มีให้อัปเดตขึ้นมาเฉยเลย ถ้าใครมีก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ถ้าเป็นที่ผมคนเดียวนี่คงโชคร้ายสุด <laughs> มาดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ New Area อ่า ถ้าใครที่ไปโซนสุดท้ายได้เนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ สามสิบเอ็ด ตัวด้วยกัน ตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงอีก แปด ตู้ สอง rank ใหม่ อัปเกรดมาใหม่อีก สี่ แล้วก็ Shiny Relic อีก ห้า ก็คือที่เราต้องหาตาม map นั่นแหละ ก็เพิ่มมาอีก ห้า อัน Garden Mini Game เฮ้ย มินิเกมใหม่นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวปลูกผักอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน Garden Merchants เกี่ยวกับเมล็ดไหมแล้วเอาไปปลูกในมินิเกม อันนี้คาดเดานะครับ จะคาดเดาทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ไปดูแล้ว แล้วก็เครื่องผลไม้ เอ๊ะ อันใหม่เหรออ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกัน แล้วก็ Rare Enchant Machine อ่า ก่อนหน้านี้มีแค่ Rare Potion ใช่ไหมที่ซื้อด้วยเพชรเนาะ แล้ว Rare Enchant เนี่ยก็น่าจะซื้อด้วยเพชรเช่นเดียวกัน อันต่อมา Charm Stone Item เรื่อง Charm เนี่ย ถ้าใครที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือว่าไททานิกก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะ เพราะไอ้เจ้าไอเทมเนี้ยมันใช้ได้กับแค่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แล้วก็ไททานิกเท่านั้นเนาะ Huge Party Clan Banner Law Master อันนี้ผมไม่รู้ฮะ คืออะไร <laughs> แล้วก็ระบบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นระบบที่อยู่ใน Trading Plaza นะ กับระบบประมูลนั่นเอง อ่า เดี๋ยวค่อยไปดูกัน อันต่อมาก็เกี่ยวกับประมูลเหมือนกัน ระบบแรปหรือว่าระบบ อาร์ เอ พี ก็กลับมาแล้วนะ เอ๊ะ ระบบนี้มันคือระบบอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วดิ แต่ในภาค X อะมี Pro Trading Plaza อ๋อ เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งปะของ Trading Plaza เหมือนในภาค X อะที่เขาจะแบ่งระหว่าง Trading Plaza แบบปกติกับ Trading Plaza ที่จำเป็นจะต้องผ่านเงื่อนไขก่อนอะยกตัวอย่างอย่างภาค X เนี่ยก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่สักประมาณ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ น่าจะ สิบ ตัวมั้ง ถึงจะเข้าไปใน Trading Plaza อีกระดับหนึ่งได้อะเออ แล้วก็บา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 โอเคแถวๆด้านล่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้ว แก้ไขบั๊กเพิ่มนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆ กดโอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องไปดูกัน อ่า เริ่มจากตรงไหนก่อนดิ <laughs> เริ่มจากตรงไหนก่อนดิ ดูที่วาร์ปอ๋อ นี่ไง เออ แบบเนี้ยดี ผมเพิ่งบ่นเกี่ยวกับไอ้เรื่องนี้อยู่นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม มันก็ดีแหละ แต่ว่ามันเป็นแค่สัญลักษณ์ไง มันไม่มีรายละเอียดบอกอะไรในนั้นเลย แต่มาตอนนี้ก็มีรายละเอียดขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ย้ำว่านิดนึงจริงๆ เพราะว่าอัปเกรดเนี่ยก็ยังเขียนคำว่าอัปเกรดอยู่เนาะ เราก็ยังไม่รู้ว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยมันคืออัปเกรดอะไร แต่ก็ดีขึ้นครับ แล้วก็เจ้าเครื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันแค่เขียนว่าเครื่องใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ machine เขียนแค่นี้เลย ถ้าใครจำไม่ได้ว่าไอ้เครื่องนี้มันอยู่ตรงไหนก็ต้องวาร์ปไปที่เครื่องสักเครื่องใน map อะจนกว่าจะเจอ อ่ะไปดูโซนใหม่กันนะครับ นี่โซนใหม่ เพิ่มมา แปด โซนเนาะ สูงสุดตอนนี้ก็คือ ห้าสิบแปด ไป ไปที่โซน ห้าสิบ let's go โซนที่ ห้าสิบ นี้คือ Rebirth ครั้งที่ สอง แล้วนะ เออ แล้วการอัปเดตนี้น่าจะยังไม่มี Rebirth มั้ง ถ้ามี Rebirth เขาก็ต้องเขียนมาแล้วใช่ปะใช่ area ที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ ปลดล็อก เรียบร้อย อุ้ย มาดูหน่อยสิ ข้างในเอานี่ไง Rare Enchant ซื้อด้วยเพชรจริงด้วยครับ ไม่ซื้อหรอก อุ้ยตรงนี้เขามีไอ้นี่อยู่เขาเขามีไอ้นี่อยู่มามามาแจมด้วยแจมด้วยแจมด้วยกำลังเสร็จเลยนะครับโหลนี้เรียบร้อยขอหน่อยขอหน่อยอ่าที่อัปเกรดใหม่นะอันนี้สัตว์เลี้ยง damage เพิ่มขึ้นซื้อมาเลย ฟาร์มตรงนี้ไปฮะปลดล็อกโซนที่ห้าสิบสองโอ้โหแสนนึงเลยเหรอผมผมจะปลดล็อกหมดไปเนี่ย โอ้เฮ้ยมีระบบนี้ด้วยเหรอถ้าผมล็อกแล้วจะกดไม่ได้ใช่ปะ เอ้ากดได้เหมือนเดิมแล้วล็อกทำไมกันขายเปล่าเออกันขายแม่อ่าแล้วช่วงที่เล่นหลังไมค์ผมก็ได้ชามาด้วยนะแต่มันไม่ค่อยดีอ่ะสัตว์เลี้ยงเดินเร็วขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มัน ไม่รู้จะเอามาทำไมคือการใส่ charm ลงไปในสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือว่าไททานิกแล้วเนี่ยมันจะเอาออกไม่ได้นะนี่แหละฮะปัญหาผมเลยเซ็งนิดนึงได้ charm มาก็ดีแต่โอ้โห skill skill ไม่ค่อยได้อ่ะเดี๋ยวผมขอฟาร์มเหรียญก่อนแล้วกันจนกว่าผมจะปลดล็อกแล้วไปเจอมินิเกมใหม่ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งเรียบร้อยฮะไป area ที่ ห้าสิบสองมินิเกมเจอยังยังไม่เจอมินิเกมแต่ว่าเจออัปเกรดผลไม้อัปเกรดเป็นเจ้าผลไม้ rainbow นะผลไม้ rainbow นี้ก็คือให้ความสามารถของผลไม้ทุกชนิดเลยเอาเป็นว่าอ๋อรวมกันก็ได้งั้นก็นิดๆหน่อยๆแล้วกันโอเค เอ๊ะ ผมสังเกตมาสักพักแล้วมันเป็นเมล็ดนะครับแสดงว่าเราปลูกได้ฮะอันนี้จากคำอธิบายที่เขาเขียนไว้นะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะเอาไปปลูกที่ไหนน่าจะในมินิเกมแหละ area ที่ห้าสิบสามนะครับโอ้เพิ่งสังเกตเป็นเหรียญสกุลเงินใหม่แล้วนะอ่ะผมจะทำให้เต็มที่แล้วกัน เน้นๆเรียบร้อยเกือบไปได้แล้วโอ้ไปได้แล้วไปได้แล้วผมไปได้แล้ว let's go เออโอ้โหโซนต่อไปอีกสิบห้าโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย แท็บ damage แปดพันไม่มีตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับมินิเกมที่พูดถึงมีแค่อัปเกรดอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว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 ตรงนี้มากองนี้ได้เลยไหมได้เลยไหม โอ้ย โอเคเรียบร้อย speedrun อยู่ฮะตอนนี้ ไปข้างหน้านี้มีอะไรโอเคมี Garden Merchants แล้วก็นู่นครับ Flower Garden เราน่าจะต้องมาปลูกที่นี่นะในนี้ขายเมล็ดจริงด้วยอันนี้ potion อุ้ยให้น้ำยาเหรอเหมือนกันเลยฮะทั้งสองอันซื้อมาซื้อมาเข้าไปที่ Flower Garden กัน <sighs> มันใช่ไหมมันใช่มินิเกมไหมนี่ไงมินิเกมแต่ไม่เปิดให้ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์เตรียมนู่นเตรียมที่แล้วก็รีบมาซะด้วยเสียระเบิดแบบเยอะพอสมควรตรงนี้ได้ไหมถึงยังถึงแล้วโอ้โหระเบิดนี่มันเอาไว้เปิดโซนดีมากนะ ข้างหน้านี้มีอะไรบ้างไม่มีมีบ้านตรงนี้ฮะเข้าได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวนี้มีใครไหมครับไม่มีทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรตอนนี้สัตว์เลี้ยงผมก็เรียกว่าขุดแทบไม่ลดเลยเดี๋ยวปลดล็อกโซนข้างหน้านี้ได้ก็พอแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยโซนที่ห้าสิบหกไปเร็วดังสายฟ้าเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้คือที่ไหนเอ่ยตรงนี้ก็จะเป็นธีมแบบปราสาทเลยนะเห็นไหมแล้วก็มีปราสาทตรงนี้คิดว่าน่าจะเข้าไปได้มีกุญแจแบบชัดเจนขนาดนี้เนาะเร็วๆนี้โอเคปลูกผักก็ปลูกไม่ได้ปราสาทก็เข้าไม่ได้เอาไงกันเนี่ยโซนต่อไปนะครับผมว่าผมไปไม่ไหวด้วยสัตว์เลี้ยงของผมนะนะไปไม่ไหวแน่นอนแล้วก็ระเบิดของผมก่อนหน้านี้ก็ใช้ไปพอสมควรและโซนนี้คิดว่าก็ไม่พอเช่นเดียวกันมาดูสัตว์เลี้ยงใหม่กันดีกว่านะครับไปดูที่ตู้สูงสุดที่ผมปลดล็อกได้เลยกด E เข้าไปมีตัวอะไรบ้างเป็นคล้ายๆกระรอกกระต่าย fairy แล้วก็นกฮูกนะครับผมสุ่มได้กี่ตัวเนี่ย สองตัว <laughs> สองตัวอ่ะไม่ต้อง boost อะไรหรอกซื้อมา เอ้ยได้ fairy เลยโอ้โหปลดจะดวงดีก็ดี fairy ตัวนี้นะฮะออกไปแล้วเก้าแสนออกไปเกือบล้านตัวเร็วจังงั้นก็เอาตัวนี้ออกแล้วก็ตัวนี้ออกใส่ตัวใหม่เข้าไปหลังจากนี้ผมก็ต้องฟาร์มสัตว์เลี้ยงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะสำหรับเรื่อง area แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีประมาณนี้นะส่วนโซนสุดท้ายนี่ต้องใช้เวลานิดนึงในการเข้าไปเดี๋ยวไปดู Trading Plaza กันดีกว่านะครับอ่านี่ฮะประมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมก็คงไปประมูลสู้ใครเขาไม่ได้อะ <laughs> ไม่ไม่มีเพชรแล้ว Trading Plaza Pro คือไหน นั่นสิโอ้โหโคตรเร็วอันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงในตู้สุดท้ายนะเป็นตัวธรรมดาด้วยค่าพลังอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน เออน่าจะใช่น่าจะใช่โอ้โหโคตรเร็วโอ้ตัวอะไรเนี่ย Princess Dragon ออกไปแล้วล้านกว่าตัวให้ตายเถอะเล่นกันยังไงเนี่ยสวัสดีครับพ่อค้ามีระเบิดขายให้ไหมโถไม่มีพ่อค้าตรงนี้ล่ะมีไหม เฮ้ย เฮ้ย สองพัน มีขายแบบนี้ด้วยเหรอการ tap จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้กองเหรียญตรงนั้นระเบิดทำ damage เป็นวงกว้างด้วยนะเอ๊ะคล้ายๆสายฟ้าเลยดิเฮ้ยน่าสนใจซื้อมาก่อนถ้าเจอที่ตลาดมองว่าน่าจะแพงกว่านี้นะผมอยากซื้ออีกเล่มมาดิเผื่อเอาไปขายด้วย เอา โอ้โหโอเคกลับมาที่เดิมนะโอ้ยยังอยู่ยังอยู่หาเพชรแป๊บหนึ่งมาซื้อหน่อยครับหมดเป็นที่เรียบร้อยผมซื้อเผื่อเอาไปขายนะ เรียบร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบเหรียญด้วยกันปลดล็อกมา โซนที่สามสิบเจ็ดในนี้มีอะไรบ้างก็มีปราสาทอีกแห่งหนึ่งนะครับที่เข้าไม่ได้แล้วก็กองเหรียญอีกถึกๆตรงนี้เพียบเลย <laughs> ไหนขอไปส่องโซนต่อไปหน่อยใช้แปดร้อยห้าสิบไม่มีระเบิดและฟาร์มยากจริงๆมีปราสาทอีกที่หนึ่งด้วยครับแต่ก็น่าจะเข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมมีจุดอัปเกรดโอเคก็น่าจะมีแค่นี้นั่นแหละถึงผมจะเข้าโซนถัดไปไม่ได้แต่ก็แง้มดูได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งนึกได้ในเว็บมีไหมในเว็บมีเขียนรายละเอียดวันนี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
A few moments later.
อ่านี่ไงผมเจอแล้วในเว็บมีนะตอนแรกผมก็ลืมนะครับเพิ่งมานึกได้อ่าขอดูรายละเอียดสักนิดนึงนะพื้นที่ใหม่ใช่ไหมมีแปดพื้นที่อ่าเราเจอไปแล้วสัตว์เลี้ยงใหม่ ก็จะเป็นธีมแนวไอ้นี่เลยนะ แนวอัศวิน แฟนตาซีอะไรพวกเนี้ย ตู้สุ่มไข่ก็มีมาใหม่ แล้วก็ rank ใหม่ การอัปเกรดใหม่มี สี่ อย่างด้วยกันนะครับ เพิ่ม damage สัตว์เลี้ยง เพิ่ม damage trap speed สัตว์เลี้ยง แล้วก็โชคนะครับ New Shiny Relic อ่า อันนี้รู้แล้ว มินิเกมในสวน โอ้โห เป็นรูปร่างอย่างนี้เหรอ เยี่ยมชม greenhouse กันนะครับ แล้วก็ไปปลูกได้ครั้งละ สิบ เมล็ดด้วยกัน แล้วก็ต้องใช้เวลาในการเติบโตด้วย และมันก็จะ drop ของมากมายมาให้เรา ก็น่าจะตามชื่อของเมล็ดเลยนะ อย่างที่ผมไปซื้อมาก็เป็น potion ใช่ไหมก็น่าจะได้พวก potion อะไรพวกนี้เนาะ เมล็ดพันธุ์ที่สามารถปลูกได้นะครับ มี สี่ ชนิดด้วยกัน เมล็ดที่เป็นเหรียญ เมล็ดที่เป็นน้ำยา เมล็ดที่เป็นเพชร กับเมล็ดที่เป็น gift หรือว่าของขวัญนั่นเอง แล้วก็มี plant capsule เป็นพืชที่อยู่ในแคปซูลนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะ มันจะช่วยให้พืชเนี่ยเติบโตได้ทันทีเลย แล้วก็จะมีโบรดน้ำด้วยนะครับที่ใช้ได้ฟรี และทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้น ห้า เท่าใน ยี่สิบ นาที อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ต้องมาดูกันเนาะ แล้วก็พ่อค้าสวนเจอแล้ว ในรายละเอียดนะครับ พ่อค้าสวนเนี่ยเขาจะขายไอ้นี่ให้เราด้วยนะ plant capsule เนี่ยมีขายด้วย แล้วก็โบรดน้ำที่เป็นสีทอง เฮ้ย โบรดน้ำสีทองเนี่ยจะอยู่ได้ หนึ่ง ชั่วโมง คือโบรดน้ำปกติเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเร็วขึ้น ห้า เท่าใช่ไหมในเวลา ยี่สิบ นาที ส่วนโบรดน้ำสีทองก็จะอยู่ได้นานขึ้นเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ห้า เท่าเหมือนกัน โอเค เครื่องทำผลไม้อ่าเจอแล้ว land enchant ก็เจอแล้วนะ charm stone อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ charm stone เนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆอัญมณีเป็นผลึกอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเราต้องคลิกไปที่ charm stone นะ แล้วมันก็จะ drop item charm ต่างๆ มาให้เรานะ เออ โดย charm stone นี้นะครับ จะ drop ได้ทุกพื้นที่ในมินิเกม และก็ถุงของขวัญด้วย ก็คือทำให้ charm หาได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ huge party ก่อนการอัปเดตทุกครั้งจะมีปาร์ตี้ใหญ่ขึ้นมา อ๋อ มันคือนี่เหรอ คือก่อนที่จะมีอัปเดตครั้งนี้เนี่ย ผมก็เห็นอยู่นะ huge party เนี่ยจะคือการเพิ่มโอกาสในการฟักไข่ให้ได้สัตว์ตัวใหญ่ ใน สิบสอง ชั่วโมงก่อนการอัปเดตที่จะมาถึงเนี่ย จะเพิ่มโอกาสเป็น สาม เท่า แล้วก็ก่อนอัปเดตอีก สาม ชั่วโมงเนี่ย จะเพิ่มเป็น หก เท่า ก่อนอัปเดตที่จะมาอีก หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย จะเพิ่มเป็น สิบสอง เท่านะครับ บอกเลยว่าถ้าใครอยากจะเปิดให้ได้ตัวใหญ่เนี่ย ก็ต้องมาเปิดในช่วงเวลานี้นะ โดยเฉพาะ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนการอัปเดตเนี่ย จะเพิ่มเป็น สิบสอง เท่าเลยนะครับ Banner Clan ก็จะเป็นแบนเนอร์ที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้เลยนะ ก็จะเป็นการนำ clan ที่เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมาติดเอาไว้นั่นเอง Lore Master เออ นี่คืออะไร อ๋อ มันคือไอ้นี่ครับ มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการหาสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แล้วก็ไททานิกว่ามันหาจากไหนหรือว่าได้ยังไง ก็จะมีการเขียนข้อมูลรายละเอียดบอกมาเลย อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกัน มันต้องไปดูในคอลเลกชันนะ แล้วก็การประมูล อ่า นี้เห็นแล้ว แล้วก็มีในเรื่องของ อาร์ เอ พี อ๋อ ผมจำได้แล้ว อาร์ เอ พี มันคือราคาสัตว์เลี้ยงในเวลานั้นๆเนาะ หรือเอาง่ายๆก็คือมันเป็นการประเมินราคาสัตว์เลี้ยงในช่วงเวลานั้นๆนะ ข้อมูลต่อมา อาร์ เอ พี Leaderboard อ๋อ โอเค ก็จะเป็นการแสดงข้อมูล อาร์ เอ พี ของผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ ไม่มีอะไรมาก Pro Trading Plaza ครั้งนี้ผู้เล่นต้องมีสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่อย่างน้อย ห้า ตัว หรือสัตว์เลี้ยงไททานิกหนึ่งตัวจึงจะเข้าไปได้อ่าฮะนี่ไง สรุปว่าผมเข้าใจถูกนะ มันก็จะเป็นการแบ่งระหว่าง Trading Plaza แบบปกติกับ Trading Plaza ที่เป็นแบบโปรนั่นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปอ่านในเว็บไซต์ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อน Lore Master นะ สัตว์เลี้ยงตัวเล็กจะไม่มีบอกนะ จะมีแค่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แล้วก็ไททานิกเท่านั้น ซึ่งผมขอหาตัวใหญ่ของผมแป๊บหนึ่งอันนี้สามารถรับเจ้าฮิวเฮลล็อกนี้ได้ในเวลาที่จำกัดนะครับ จากตัวเกม Pet Simulator ภาค X นะ แต่ณตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ แต่จะหาได้จากการ trading เท่านั้นเนาะ หรือว่า Trading Plaza ก็มี ถ้ามีคนขายนะ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราไม่เคยปลดล็อกมาก่อนก็ดูได้นะ แล้วก็นี่ครับเพชรด้านล่างเห็นไหมอันนี้คือ อาร์ เอ พี นะ ก็จะเป็นการประเมินราคาสัตว์เลี้ยงโดยคร่าวๆนะครับอ่าฮะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ อย่าเพิ่งปิดคลิป คือก่อนหน้านี้ผมพูดปิดคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็น เนื่องจากมันเพิ่งเกิดสิ่งนี้ขึ้น นี่ฮะ มันเปิดแล้วนะครับ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ มีบัวรดน้ำอยู่ตรงนี้นะ ได้ฟรีนะครับ เอาไว้เร่งให้พืชโตเนาะ แล้วก็นี่ฮะ greenhouse ของเรา อืม แป๊บนึงนะ ขอทำความเข้าใจแป๊บหนึ่ง คือเรามีกระถางที่สามารถปลูกได้แค่ สี่ กระถางด้วยกัน นอกนั้นก็จะล็อกอยู่นะ แล้วก็นี่ฮะ plant capsule ที่ผมพูดถึง แต่ผมยังไม่มีไง ก็เลยใช้ไม่ได้ มีแค่สี่กระถาง ผมก็ปลูกได้แค่สี่ต้น มา นี่ครับ แล้วก็ต้องรอต้นไม้โตด้วย อ่ะ ปลูกปลูกไปก่อน อันนี้คือเมล็ดที่ให้เหรียญ ปลูกไป โอ้ แค่ ยี่สิบห้า นาทีเอง เร็วใช้ได้ แล้วก็รดน้ำดูครับ โอเค ต้องมีสัญลักษณ์บัวรดน้ำขึ้นด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรดไม่ติด นี่ครับ เวลาเร็วขึ้น ห้า เท่า เรียบร้อยฮะ แล้วก็รอต้นไม้โต โต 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 เรียบร้อย ต้นเหรียญของเรา มันจะได้สักเท่าไหร่เชียว ใช่ไหม อู้ อู้ อู้หู เยอะอยู่นะ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะอธิบายเกี่ยวกับการอัปเดตหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็น่าจะใช่ อ่ะ กลับไปที่ช่วงปิดคลิปเลย โอเคครับทุกคน การอัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้นั่นแหละ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมทุ่มเทในเรื่องของการใช้ ที เอ็น ที ไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน <laughs> เออ สวัสดีครับผม